เฮ้ยดูดงูเห่าฆ่าชีวี เฮ้ยพอแล้ว เฮ้ยอสรพิษลูกไล่คืบคลานนั่นไงมึงเจอกูกูบอกแล้วมึงเจอกูแค่นั้นจบถ้าไม่ตายรับอสรพิษนี่ เฮ้ยดูดงูเห่าฆ่าชีวีนี่ไงการันตีเข้าไปเหวี่ยงมา reverse ถ้าไม่ตายรับตระกูลไปเหรอเฮ้ยดำทะมึนมืดทะมิน โอ้โหกดยากมากเลยไอ้ที่ดำทะมึนมืดทะมินดำทะมึน ดำทะมึนมึงจะก้มอย่างนี้ใช่ไหม มึงจะพุจำบุจำบุจำบืดไอ้เหี้ยทำบุจำบุจำบืด มา โอ้ ยเอสมันอ้าว สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมพอดีแล้วเนี่ยผมเพิ่งไปเยี่ยมญาติมานะครับผมแล้วผมเพิ่งได้กลับแล้วพอผมกลับมานะครับมันก็มีบักเหมียวเหล็กออกมาแล้วนะครับไม่ต้องห่วงผมไม่แต่งตัวมันเป็นอย่างแรกเลยนะครับผมเป็นอัศวินหมาป่าทองคำกาโร่กับ อะไรสักอย่างหนึ่งสีขาวนะครับผมเอาเป็นว่าผมจะเล่น Armor King ให้ดูกันนะครับวันนี้ผมไม่ได้ฝึก combo ไม่ได้ฝึกเหี้ยอะไรเลยนะครับผมถ้าอยากจะดิบๆแม่งก็ต้องดู JOJIYA ทีวีเนี่ยแหละครับผมโอ้โหเราจะไปฝึกทำไมโอ้ไร้สาระนะครับผมเราค่อยๆไปก่อนนะเราต้องเล่นไปก่อนแล้วเราค่อยฝึกทีหลังใช่ไหม ถ้าถามตรงๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ย ผมไม่เคยเล่นนะครับในภาคที่แล้ว Armor King ผมไม่เคยเล่นนะครับผมไม่มีเงินซื้อมันในภาค7แต่ว่า King นี่ผมเล่นบ่อยอยู่เฮ้ยพุ่นอ่ะมึงเบิ่งพุ่นอ่ะอัศวินหมาป่าทองคำอุ้ยอ้าว อัศวินหมาป่าทองคำแม่งเน็ตไม่ดีว่ะเท่าที่กูเรียนรู้มา เย็ดแม่มึงจะจับกูทำไมอ่ะ ดุด เฮ้ยดูดงูเห่าฆ่าชีวี เฮ้ย นี่ไงนี่ไงโอ้ยดอบคิกฮะ เอ้า เฮ้ย drop kick drop kick วิ่งเข้าไปหลอกเฮ้ยปุ๊บดูดงูเห่าฆ่าชีวี DT reverse ดูดงูเห่าฆ่าชีวี DDT reverse ดูด งู พอแล้ว เฮ้ยอสรพิษลูกไล่คืบคลานนั่นไงมึงเจอกูกูบอกแล้วมึงเจอกูแค่นั้นจบจบ จบจบ ถ้าไม่ตายรับอสรพิษนี่ เฮ้ยดูดงูเห่าฆ่าชีวีนี่ไงการันตีเข้าไปเหวี่ยงมา reverse อัด turn มัทโทวิ่งเข้าไป atomic drop เอาเฮ้ย เปิด heat หลบมาตัดล่างทำยังไงต่อ combo ไม่มีในหัวไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้พอแล้วพอแล้ว อ่ะแล้วกูนอนแมวไง heat engage atomic drop ผมลืมชื่อท่าหมดแล้วนะครับมวยปล้ำผมเคยดูบ่อยมากตอนเด็กแต่ว่าโตมามันก็มีแต่คำว่ามั่วนะครับ เอาเฮ้ย อสรพิษอ้าวตายเลยไอ้เหี้ยกำลังจะลุกเลยคืบคานเลยมึง ถ้าไม่ตายรับตระกูลไปเหรอเฮ้ยดำทะมึนมืดทะมิน โอ้โหกดยากมากเลยไอ้ที่ดำทะมึนมืดทะมินดำทะมึน ดำทะมึนมึงจะก้มอย่างนี้ใช่ไหม วุจบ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 ืดไอ้เหี้ยทำบุจบุจบืด มา นี่ แชมเปี้ยนเว้ยโอ้ยเท่ว่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีกสนุกสนุกสนุก เอา เชี่ยมึงเจอดำทะมึนมืดทะมิน ต่อด้วย ดูดงูเห่าฆ่าชีวีนี่เหวี่ยงมา reverse อัดเข้า turnbuckle เฮ้ยมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอวะ โอ้ ยเอสมันเอา จะเหวี่ยงมา reverse อัดเข้า turnbuckle นั่นบักฆ่านี่ไหมเล่นคือกูเลยเว้ยนั่น เอากูทำอะไรเนี่ย เอากูทำอะไรเนี่ยเอากูทำอะไรเนี่ยโอ้ท่าอะไรเนี่ยเอาท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรกูทำท่าอะไรออกมา เย็ดแม่ ถีบหลังหัวเขาเรียกว่า dirty wrestler เหวี่ยงมา จากนั้นก็เอ้าแล้วต่อไงอ่ะโอ้โห เห็นในนี้มันต่อได้อ่ะ เอา มึงอย่าจับดิมีแต่กูเท่านั้นที่จับได้กู Armor King ไอ้เหี้ยมึง วิทยายุทธมึงก็วิทยายุทธไปดิวะ ปึ๊บมาอู้โยกเยกเอ้ย แน่จริงกดกูอีกตาหนึ่งสิวะ โอเคนี่แหละ ผู้เล่นที่น่านับถือ ดูดงูเห่าฆ่าชีวี เอา ดูดงูเห่า ดูดงูเห่าปึ๊บปึ๊บดูดงูเห่าฆ่าชีวี เบิ่งมันนะโอ้โห โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ <laughs> โอเคท่านี้มันได้เฟรมโยกเยกเอ้ย โยกเยกโยก นั่นนั่นนั่นมึงเบิ่งมึงเบิ่งมันน่ะมึงเบิ่งมันน่ะมึงเบิ่งเพิ่นน่ะมึงเบิ่งเพิ่นโหลดมึง เอางี้เอาเป็นว่าโอ้โหไม่รอดละผมไม่รอดแล้วครับซัมเมอร์ไรล่ะ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเอกนะนั่นนั่นมึงเบิ่งกูมึงเบิ่งกูนี่หักแขน ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย อุ้ย จุย เฮ้ยจะเป็นจุย เชี่ยไอ้โคตรมันเลยแบบตัวแก๊ป ว้ายกู ใครชนะ เป็นของอัศวินหมาป่าทองคำส่วนวันนี้คลิปนี้ก็คงมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากการเยี่ยมญาตินะครับผมแถวๆภาคอีสานของผมนี่แหละแล้วก็ กลับมาตอนที่ Armor King มาพอดีนะครับผมเลยอยากจะลองดูหน่อยแต่ว่า มันก็อยากลองให้มันเก่งกว่านี้นะครับผมบางทีเล่นโง่เกินมันก็อายเขานิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากหรอกครับเพราะว่าภายในอาทิตย์นี้นะผมว่าผมน่าจะ สู้กับท่านผู้ชมผมได้แล้วนะครับผม live stream ผมน่าจะเล่น Armor King กับฟ้าคำรามนี่แหละถ้าใครอยากจอยก็มากันได้ประมาณเย็นๆนะ เย็นๆประมาณเสาร์อาทิตย์อะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ3วันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าวันไหนนะครับผมจะเป็นเวลาช่วงประมาณทุ่ม2 ทุ่มเย็นๆประมาณนั้นนะครับผมใครอยากจอยมา live stream ได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมจะใส่เลขห้องไว้นะแล้วใครชนะผมในวันนั้นนะครับผมก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรก็ขอคลิปได้1คลิปนะครับผมขอคลิปได้1คลิปนี่ไม่ได้ขอให้กูทำอะไรก็ได้นะมึงให้กูไปเต้นแบบว่ามันก็บ่ไหวนะครับผมจะใช้ดุลพินิจของตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับผมในการตัดสินใจว่าจะทำคลิปแนวไหนออกมานะครับผมจะต้อง ชนะผมให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปแล้วสวัสดีครับ